เฮ้ยเฮีย เฮ้ยอะไรอะมึงจะไปถ่ายอะไรเราวะ
ไงมั้ง
เฮ้ยอร่อยอร่อย
สวัสดีครับ
ครับผมครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอิ่มอ่ะกูบอกเลยอิ่มอ่ะ กูอิ่มอ่ะวันนี้กูอิ่ม เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
นะฮะ
อร่อยลองกินดูเอาป่ะ เนี่ยเดี๋ยวกูเปิดกูกดให้กู professional ละ
เหลือเยอะปะ
เยอะอะเยอะเป็นลิตรอะ อ่ะ
คุณบอกว่าคุณมากรอกใส่ขวดแล้วก็ได้กินให้หมด1 บาทอ่ะ กินให้หมด1 บาท
เออ
รู้ไหมมันเสียดาย
อ่ะ
เหลือปะ
เหลือ5 บาทเป็นไงโอ้ยยังเหลืออีกตั้งเยอะ
มึงกินกูบอกว่าใช้ขวดกินให้หมดมันหกมันเสียดาย
เฮ้ยกูอยากกินเป็นคำๆไปกูชอบ
มึงเก็บไว้กินมึงวางไว้ก่อน
กินแบบเมี่ยงคำเมี่ยงคำมึงรู้จักว่าแบบเฮ้ยมึงเลิกได้ละเลิกถ่ายได้ละ
มึงวางไว้ก่อนเก็บไว้กิน
ทำอะไรอ่ะ
กินเปล่า ไปกินน้ำฟรีครับน้ำฟรีคนละเอิกคนละเอิก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไหลครึ่งลิตร
ตามสบายตามสบาย
ไหลครึ่งลิตรแดกให้หมด ไอ้เนี่ยมันเลอะเทอะมาก
ไอ้ป้ากินเปล่า
ไม่
กูเลี้ยงน้ำวันนี้เลี้ยงน้ำ
4 บาทไอ้สัส กินให้หมดเสียดาย
เหลือประมาณ
เฮ้ยอิ่มจะอิ่มแล้วแหละ
400 ซีซี
เอารีบเดินแล้วกูขี้เกียจ
กินต่อ
รีบเดินหน่อยครับ
เอาให้หมดเร็วหนูต่อ
อยากจะแดกแล้วนี่ครับสนใจกินน้ำ
ผมไม่กิน เอากดทิ้งทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย พลาด กูพลาดว่ะ
กดทิ้งทำไมอ่ะ
ไอ้กูกดให้กู professional
เอาหัวเข้าไป
กดปุ่มแดง ไอ้คุย
ทำไมมึงไม่หัวเข้าไปอ่ะ
เฮ้ย
อิ่มหมดแล้วอ่ะ
หมดละ หมดละหมดละเฮ้ยอิ่ม อิ่ม
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ฮะ
เป็นไงบ้าง
อิ่มอิ่มอิ่ม
เราทำอะไรอิ่มอ่ะ
อ๋อก็แดกน้ำเนี่ยไงเฮียมึงถามอะไร
แล้วหมดไปกี่บาทอะ
ฮะ
หมดไปกี่บาทอะ
บาทอุ้ยโทษ บาทเดียวบาทเดียว
เอ้ยบาทเดียวได้เยอะ
ชิบหายละชิบหายแล้วพวก